สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการเด็กนอกกะลา วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับหอยเชอรี่นะคะ ว่าในหอยเชอรี่นั้นมีประโยชน์อย่างไร เชิญไปพบกับพิธีกรภาคสนามของเราได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับรายการเด็กนอกกะลาตอนหอยเชอรี่ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องหอยเชอรี่นะครับ อีกชื่อหนึ่งชื่อว่าหอยโข่งอเมริกาใต้ หรือว่าเป๋าฮื้อน้ำจืดนะครับ เรามาดูลักษณะของหอยเชอรี่กันนะครับ นี่ก็เป็นหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ เวลามันออกไข่ก็จะมาขึ้นมาออกไข่ข้างบนนะครับ เพื่อป้องกันจากพวกปลาที่มาตอดไข่ของมันนะครับ ถ้ามันจะมีถ้าตัวไหนสมบูรณ์ก็จะออกไข่ได้เยอะครับ ไข่หอยเชอรี่นั้น มันจะออกไข่เป็นประมาณสักหลังจากผสมพันธุ์ สองสามวัน และไข่ของมันออกทีนึงก็ประมาณ สามร้อยกว่าฟองถึง สามพัน ฟอง ดังนั้นหอยเชอรี่จึงมีปริมาณที่เยอะ อย่างเช่นตัวนี้นี่มันกำลังเกาะกันสองตัวเพื่อจะผสมพันธุ์กันอยู่นะครับ ตัวนี้ครับ หอยเชอรี่นั้นที่ทุกคนคิดว่าเป็นศัตรูพืชที่มากัดกินข้าวเรานั้น บางคนอาจจะใช้การฉีดยาพ่นยาฆ่าแมลงนะครับ แต่ที่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาแห่งนี้ เขามีวิธีที่จะใช้หอยเชอรี่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด หอยเชอรี่ที่อย่างที่อธิบายไปก็คือมันออกไข่ สามร้อยกว่าฟองถึง สามพัน ฟอง มันจึงไประบาดในพื้นที่ข้าวแล้วไปกัดกินข้าว วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับคนที่ใช้หอยเชอรี่เป็นประโยชน์ครับ อ้าวพี่อันพี่แทนครับ แล้วเราจะดูยังไงครับ ว่าอันไหนตัวผู้อันไหนตัวเมียครับ
ก็ตัวผู้ก็ฝาปิดมันจะกว้างขึ้นครับ ส่วนตัวเมียก็จะเป็นลักษณะฝาปิดเล็ก
อ๋อจะ ต้องดูที่ฝาปิดว่ามันเล็กมันใหญ่
ครับ
แล้วพี่อ่านพี่แทนจะมีวิธีการจับหอยยังไงครับ
ก็ วิธีดั้งเดิมก็ลุยน้ำจับเลยครับ แต่สมัยนี้พวกผมก็พัฒนาเอาก้านมันสำปะหลัง
อ๋อก้านเนี่ยนะครับ
ครับ
ไหนพี่แทนลองทดสอบจับให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ถ้าเรามาใส่แบบนี้ตอนเช้าๆเราก็จะได้หอยครับ เพราะว่าหอยมันจะลอยน้ำตอนเช้ามันจะออกหากินครับ
อ๋อมันจะออกหากิน
ครับ
ที่มันเกาะมันใบมันสำปะหลังนี่เพราะอะไรครับ มันจะเอามาใส่อาศัยอยู่หรือว่าอะไร
ก็บางครั้งก็มาใส่อยู่บางครั้งก็ออกมาหาอาหารกิน
ถ้าอย่างนี้เราไว้อย่างนี้แล้วเราจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ครับถึงหอยจะมาเกาะ
ก็ต่อไปเราจะไปดูที่แปลงนานะครับ เพราะว่าหอยมันชอบอยู่ตามไร่นา
อ่ะครับไป ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแปลงนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
อ๋อนี่ไงครับไข่หอยเชอรี่อันนี้ โอ้นี่มันวางต่ำมากเลย
แต่ก่อนน้ำ น่ะสีชมพูครับ เพราะมันมีไข่ที่มันเป็นพวกตัว หอยเชอรี่ของพวกมันครับ เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับเขาก็ใช้พวกยาฆ่าหญ้าฆ่าวัชพืชในไร่ นาของเขาและ หอยเชอรี่ที่ชอบกินพวกวัชพืชอะไรมากมายนี่ครับเขาก็ ไม่มีที่กินเขาก็มาเกาะที่ต้นข้าวเพื่อเป็น อาหาร ชอบกินพวกยอดข้าว
อ๋อ แล้วทำไมมันถึงต้องกินยอดข้าวครับ
ก็ส่วนมากมันก็จะไม่ชอบเท่าไหร่ครับแต่มันจะชอบพวกข้าวที่ปลูกประมาณ หนึ่งถึงสิบวัน
แล้วอย่างเช่นพวกตะไคร่อะไรมันกินไหมครับ
กิน
อ๋อ ก็คือว่า มันจะกินตะไคร่แล้วก็พวกยอดกล้าต่างๆ แต่ว่าชาวนา จะฆ่าพวกวัชพืชฆ่าตะไคร่อะไรหมดเลย มันก็เลยจำเป็นต้องมากินข้าวครับ เออเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุในการถ่ายทำนิดหน่อยครับ นะครับ มันไม่มีอะไรมากต่อเลยครับ พี่อ่านไงครับ เออ พี่ก็หอยครับ
นี่ก็เป็นหอยตัวเมียนะครับ สองตัวเลย
นี่ครับ อ๋อ นี่ก็คือตัวเมีย สองตัวเลยนะครับ ยังไงนะครับพี่อ่านครับ
นี่ก็จะเป็นหอยตัวเมียนะครับเนี่ยครับ
หอยตัวเมีย อ๋อ สองตัวเลยใช่ไหมครับ ครับ นี่ก็จะเป็นหอยตัวเมียนะครับ สังเกตว่า ฝาปิดมันจะอันเล็กนะครับ เพราะว่าหอยตัวผู้มันจะอันใหญ่ อย่างนี้เก็บได้เยอะไหมครับแถวๆตรงนี้
น่าจะได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่ามันมีแต่ผักบุ้ง
นี่ผักบุ้งมันจะขึ้นมากินผักบุ้งใช่ไหมครับ
ครับบางตัวก็ขึ้นมากินบางตัวขึ้นมาวางไข่
ครับ ครับ หอยเชอรี่นี่มันจะเอา มันจะออกไข่เวลาตอนไหนครับ
ก็ตอนช่วงประมาณตอนกลางคืน
เพื่ออะไรครับออกตอนกลางคืนทำไมไม่ออกกลางวันครับ
เพื่อให้มีความเงียบสงบ
อ๋อ มันต้องการความ เงียบครับ
นี่นะครับที่เราใส่ไว้ก็มีหอยมากิน เยอะ มากครับ ต่อไปเราก็จะเก็บใส่ นี่นะครับ
ไปกี่ชั่วโมงแล้วครับพี่แทน
ประมาณสองสามชั่วโมงได้ครับ
มันก็จะขึ้นมาเกาะอย่างนี้ครับ
ครับ ส่วนพวกที่เหลือพวกนี้เราก็สามารถแช่น้ำได้ต่อไปให้หอย ก็ส่วนนี้ที่ได้บางครั้งก็เอาไปนำทำอาหารครับแต่ถ้าทำอาหาร ไม่หมดเราก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพใส่พวก อะไรครับใส่พวกต้นไม้
พี่ปาล์มครับ พวกน้ำหมักพวกนี้เขาทำกันยังไง
ครับ เขาก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทครับถูกต้อง
ครับ
ประเภทหนึ่งก็จากเปลือกหอยครับประเภทสองคือจากตัวไข่ครับ ไข่ของหอยครับ
เอามาทำยังไงครับ เอามาสับหรือเอามา
มาทุบครับ
ทุบให้เละอย่างนี้นะครับ
ครับ
ในน้ำหมักมันจะมีอะไรบ้างครับ
ก็มีพอดอครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็หมักไว้ แล้วก็เอาไปใช้กับการเกษตรได้เลยครับ
ใช้รดต้นไม้ธรรมดาได้
ครับ
คือ
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคย กันนั่นสังสรรค์กันจัดวางในเวลา ว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าลาย